เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวของ combo 313 ตี 3 1 3 2 3 ตีนะครับผมอ่ะ ปึ๊บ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 เห็นไหมจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า ultimate มันจะหมด เห็นไหมปึ๊บปุ๊บรีก็เราก็ใส่ใหม่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมเอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับซึ่งในคลิปนี้นี่ผมจะมาสอนเล่นตัวของ Jing นะครับเนื่องจากมีคนดูเนี่ยอยากให้ผมสอนเล่นตัวของ Jing นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตำแหน่ง Assassin นะครับและก็เล่นยากมากๆนะครับบอกเลยว่าใครที่เล่นเป็นเนี่ยแอคได้ ตัวแอคดีๆเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถแบบไหนแล้วมันเล่นยากขนาดไหนทำไมคนถึงแบบอยากให้ผมสอนเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนเล่นในคลิปนี้กันเลยนะครับ
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverplaygame.com เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ UID คุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ 2 ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท 3 นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
Ulti ใส่มัน ulti ใส่มัน สวยเพื่อนสวย
เฮ้ย นี่เธอทำไมถึงมี
ฮะ
skin นี้อ่ะ
เพราะเราซื้อ ID จากเพจนี้มา เพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายเกม ROV ที่มีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน มี ID ให้เลือกราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาท ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบ พร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อ ID ราคาร้อน ขายปุ๊บ รับเงินปั๊บอีกด้วย เครดิตดี รีวิวเยอะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลย
โอเคนะครับผมเราก็อยู่ในหมวดทดสอบฮีโร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยมารู้จัก Passive Skill ของตัว Jing กันก่อนนะครับซึ่ง Passive Skill ของ Jing เนี่ยจะเมื่อเราใช้ skill 1หรือ skill 2นะครับจะเป็นการเรียกเงาสะท้อนออกมาแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมเงาสะท้อนออกมาแบบระยะหนึ่งเลยนะครับแป๊บหนึ่งปุ๊บเห็นไหมสองล่างนะครับ ก็เงาสะท้อนกับร่างจริงเนี่ยจะเป็นการทำ stack อยู่2 stack นะครับซึ่ง stack ร่างจริงกับร่างสะท้อนเนี่ยจะใช้แตกต่างกันนะเมื่อ stack ร่างเงาเนี่ยตี1ครั้งนะครับผมกับฮีโร่นะและร่างจริงตี1ครั้งเนี่ยเมื่อ stack แตกนะครับมันจะทำการ reset skill 1และ skill 2ทันทีนะครับเมื่อเราใช้ skill นั้นๆนะไม่ใช่ว่ามันจะ reset ทั้ง2 skill นะครับมันจะ reset แค่สมมุติเราใช้ร่างเงาของ skill 1 skill 1ก็จะถูก reset นะครับผมแบบนี้เลยปุ๊บเห็นไหม skill 1ทำการ reset ทันทีนะครับผม ก็คือถ้าเราเอา ปุ๊บเห็นไหมร่างเงาไปตีมันก็จะติด1 stack นะครับเห็นไหมมันจะได้ stack ตรงหัวของแหลมมาเห็นไหมทุกคนมันจะมี stack 1 stack นะครับปุ๊บ ตีนี่เห็นไหมแล้วถ้าร่างจริงไปตี1 stack เห็นไหม skill มันก็จะ reset ทันทีนะครับประมาณนี้สำหรับ skill ของมันเนาะก็ไม่มีอะไรยากนะครับจริงๆมันก็แค่เรา skill ให้โดนโคนนี่แหละร่างเงามันก็จะพุ่งไปในทางที่เราเลือกเหมือนกันนะปุ๊บเห็นไหมมันก็ reset ทันทีนะครับรวมถึง skill 2ด้วยเนาะ ก็ระยะของตัว passive skill เนี่ยก็จะมีหลอดสีฟ้าอยู่บนหัวนะครับสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะ ปุ๊บเห็นไหม skill 2ก็ถูก reset ทันที ประมาณนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลย skill 1กับ skill 2เนี่ยเป็นการ skill 1เนี่ยเป็นการพุ่งไปด้านหน้านะครับสร้างความเสียหายเนาะปุ๊บเห็นไหม เป็นกายภาพนะครับผมส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการตวัดกับศัตรูแบบนี้เลยครับในระยะแบบ รอบๆตัวเรานะ เป็นการฟื้นฟู SP ให้กับเราด้วยนะครับแล้วก็ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่มานะประมาณนี้ และสำหรับ ultimate นะครับของตัวจิงเนี่ยบอกเลยว่าหลายๆ คนค่อนข้างที่จะงงและเล่นไม่เป็นนะครับสำหรับ skill ultimate ของจิงนะเมื่อจิงเนี่ยกาง ultimate นะครับผมเป็นวงกลมแบบนี้นะครับจะมีเงาสะท้อนออกมาตรง ฝั่งตรงข้ามกันนะครับแล้วเมื่อจิงกดสลับเนี่ยปุ๊บจะเป็นการสลับตำแหน่งนะครับเมื่อเรากด ultimate อีกหนึ่งครั้งก็จะสลับไปมาแบบนี้เลยนะครับผมและเมื่อจิงอยู่ในวง ultimate เนี่ยจะทำการลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับเมื่อสร้าง ความเสียหายเนี่ย ultimate เนี่ยจะถูก reset ทันทีนะครับผมเห็นไหม ทุกคนเห็น ultimate มันติดล็อกแอนิเมชันไหมครับผมดูนะปุ๊บถ้าเรากดสลับเฉยๆเนี่ย ultimate มันจะติดล็อกนะครับแล้วมันก็จะ reset ให้แต่ว่ามันใช้เวลาปุ๊บ แบบนี้เราต่อ combo ไม่ได้นะครับโดยการที่เราจะให้ ultimate ยกเลิกเนี่ยเราต้องสร้างความเสียหายโดยการโจมตีปกติหรือว่าใช้ skill 1หรือ2นะครับ ultimate จะ reset ทันทีเห็นไหม ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมมันจะไม่ติดล็อกultimate เลยนะครับโดยที่เราสามารถทำแบบนี้นะครับกด 3 แล้วตีพร้อมกันนะครับไม่ใช่พร้อมกันหรอกกด 3 แล้วกดตีให้เร็วที่สุดนะครับ3ตี 3 ตี 3 ตีเห็นไหม ultimate จะไม่ติดล็อกนะครับ ถ้าเราสลับแต่ว่าเราไม่สร้างความเสียหาย ultimate จะติดล็อกแต่ถ้าเราสลับแล้วเราตีปกติ ultimate จะ reset ทันที เป็นไง บางคนอาจเล่นไม่เป็นนะครับใครบอกเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้เล่นเป็นและต่อ combo เป็นแน่นอนนะครับ มา สำหรับการฝึกง่ายๆของตัวจริงนะครับผมก็ skill 1และ skill 2เนี่ยไม่ค่อยมีอะไร งงเนาะก็แค่กด 1 ได้ซ้ำอีกรอบนึงก็กด 2 ตวัดแล้วก็กด 1 ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะปิดโหมดลด cooldown กันแล้วกันเผื่อบางคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยใช้โหมดลด cooldown เลยสลับไปมาได้เรื่อยๆนะครับ1 2 1 ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับการเล่น skill 1เนาะ ก็แล้วแต่เรานะครับหรือใครจะ 2 2 1 แบบนี้ก็ได้นะครับมันไม่ตายตัวเนาะแต่ว่า combo มันมีแค่นี้แหละสำหรับ skill 1และ skill 2นะครับต่อไปในเป็น ultimate การฝึกสำหรับ basic ง่ายๆเลยนะครับให้เรากด ultimate แบบนี้ เห็นไหมเราจะเริ่มจากการฝึกสลับตำแหน่งโดยที่ไม่ให้ ultimate ติด cooldown ครับผมติดล็อก นี่ฝึกไปมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะย้ำอีกรอบหนึ่ง ultimate เวลาที่เราสลับ ให้กด 3 แล้วตีทันทีนะครับปุ๊บ เห็นไหมมันจะไม่ติดล็อกครับผมปุ๊บ กด 3 แล้วตีทันที3 3 ตี 3 ตีประมาณนี้ เมื่อเราฝึกจน เราชำนาญแล้วนะครับ อันนี้คือเราจะใช้เพียงแค่3ตี3ตีจนมันชำนาญนะ เห็นไหม ถ้ามันตีไม่โดนมันก็จะติดล็อก skill ปุ๊บ นี่ ไปได้เรื่อยๆครับผม จนกว่าไอตัวของ ultimate มันจะหมด ยิ่งเราสร้างความเสียหายเมื่อไหร่มันก็ยืดระยะเวลาในการทำงานของ ultimate ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราฝึกไอตัวของ ultimate กับตีปกติจนชำนาญแล้วนะครับผมให้เราฝึก step ต่อไปก็คือมี skill 1เข้ามาเติมนะครับ โดยการผมจะทิ้ง combo ไว้ให้นะ โดยการกด 3 1 3 นะครับผมอ่ะเราจะเริ่มกันที่ 3 1 3 นะ เดี๋ยวผมเปิดหมดแล้วคุณเราเปิดไว้ละ ปิดดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นกันแบบชัดๆเนาะ3 1 3 แบบนี้นะครับ เห็นไหม ultimate มันจะติดล็อกใช่ไหมเหมือนที่ผมบอกไอ้ช่วงต้นคลิปเลยนะครับ หลักการเดียวกันคือเราต้องกดตีปกติ เพื่อไม่ให้มันติดล็อก ulti นะครับผม ทุกคนต้อง คิดไว้ในใจเสมอว่า ถ้าเราสร้างความเสียหาย ultimate จะถูก reset ทันทีนะครับผม แต่ว่ามันมีขั้นตอนของการฝึกและการจำ combo ทุกคน ซึ่ง combo ของ Jing เนี่ยเมื่อเราต่อผิดนะครับ มันจะติด cooldown แล้วมันนาน มันพอมันนานเราก็จะตุยนะครับผมอ่ะเราจะเริ่มกันที่ 3 1 3 แล้วก็ตีปกตินะครับ ใครที่ยังไม่ทัน หรือว่ายังจำไม่ค่อยได้ก็ให้เป็น 3 1 3 ไปก่อนนะปุ๊บ 3 1 3 เห็นไหม ultimate มันจะติดล็อกนะครับ แล้วก็ 3 1 3 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนเราชินนะ พอเรา 3 1 3 ชินใช่ไหม3 1 3 ชินพอเราชิน 3 1 3 แล้วก็ 3 1 3 ตีเห็นไหม ultimate มันจะ reset เห็นไหมพอ ultimate มัน reset แล้วก็ต่อ combo ไปได้เรื่อยๆนะครับ คือเราจะสอนทีละขั้นทีละขั้นเนาะมันจะได้ไม่งง เมื่อเราได้ 3 1 3 เสร็จ ให้เราเปลี่ยนเป็น 3 1 3 แล้วก็ตีปกติเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับ 3 1 3 ตี อ่ะอันนี้เราตีไม่โดนเห็นไหม ulti มันจะติดล็อกก็ 3 1 3 ตีประมาณนี้ ถ้าเราตีไม่โดนเนี่ยมันจะติดล็อก skill คือเวลาผมพูดไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยมัน นิ้วมันชานะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้ 3 1 3 ตี เห็นไหมว่าผมเนี่ยไม่กด skill 2เลยนะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยเราจะใช้อีกขั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอาตัวของไอแหลมมาอยู่ตรงนี้ก่อน เมื่อเราได้ตัวของ 313 ตีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราฝึกตัว skill 2เนี่ยเข้ามาร่วมกับ skill 3นะครับอ๋อหลักการง่ายๆเลยก็คือให้เราเริ่มที่ 3 แล้วต้องจบที่ 3 นะครับ เมื่อเราใช้ skill 1ก็ 3 1 3 เมื่อเราใช้ skill 2ก็ต้องเป็น 3 2 3 นะครับผมก็คือเริ่มที่ 3 จบที่ 3 นะครับอ่ะต่อไปเป็น 3 2 3 นะ 3 ปุ๊บ ให้เรากด 2 3 ตีเห็นไหม ultimate จะไม่ติด cooldown ก็ตี ตี ตีตีเห็นไหม3 2 3นะครับก็คือถ้า skill 2มันไม่ reset cooldown เนี่ยแสดงว่า passive ของเราเนี่ยไม่แตกนะครับถ้า passive แตกเนี่ย skill 2มันจะ reset cooldown นะครับก็แบบนี้เห็นไหมมันจะ reset แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้3 2 3กับ3 1 3เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เราเอา2 combo เนี่ยมา mix กันก็คือ3 1 3ตี3 2 3ตีนะครับผมจะทำให้ดูนะ
You are your
3 1 3 ตี3 1 3ตี3 2 3ตีเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันอาจจะดูไวไปเนาะเดี๋ยวเราทำอีกรอบนึงก็คือมันทำให้ช้าไม่ได้อะมันเป็นตัวละครที่เราต้องไปฝึกแล้วก็จำ skill แล้วก็จำ combo นะของมันนะครับ
I hide.
3 1 3ตี3 1 3ตี3 2 3ตี เห็นไหมปุ๊บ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 ไหลไปได้เรื่อยๆเมื่อเราแบบ ได้ทั้ง3 1 3ตีได้ทั้ง3 2 3ตีนะครับเราสามารถเอา1กับ2เนี่ยมา mix กันได้อีกนะครับผมก็คือ3 1 3ตีเราจะเริ่มจากที่3 1 3แล้วก็กดตีทันทีนะครับเมื่อเรากด3 1 3ตีชุดแรกเสร็จเนี่ยให้เราต่อ3 1 3 2 3ตีเราไหลไปเลยนะ3 1 3 2 3ตีเห็นไหมมันจะแบบปุ๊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 บไปมาของมันเองนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายแบบแรงมากๆเลยนะ อีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ3 1 3ตี3 1 3 2 3ตีเห็นไหมปุ๊บมันก็ reset แล้วก็ต่อ combo ไปอีกปุ๊บเห็นไหมปุ๊บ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 นี่ จนกว่า ultimate มันจะหมดนะครับผมยิ่งเราสร้างความเสียหายเรื่อยๆเนี่ย ultimate ก็ reset ยืดเวลาในการรำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ combo มันไม่ตายตัวนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถต่อ combo ไปได้เรื่อยๆนะครับเราจะเปิดด้วยปุ๊บ วิ่งออกมา2 3มันก็ได้แล้วก็แต่ว่าระหว่างที่เราผ่านมาอย่างเงี้ยเราต้องตี1ทีนะเพื่อให้ ultimate มัน reset ปุ๊บเห็นไหม เขาเรียกว่าการ cutscene animation นะครับผม คือถ้าเราไม่ตีปกติหรือไม่สร้างความเสียหายเนี่ย ultimate มันจะติดล็อกไง เมื่อเราฝึกไอตัวพุ่มนี้เสร็จใช่ไหมปุ๊บ แบบนี้มาปุ๊บตีเห็นไหมตึ๊บตึ๊บตี3 2 3ตี3 1 3ตี3 2 3ตีเห็นไหม คือถ้าเราทำ combo ถูกอะทุก skill มันจะ reset หมดเลยเว้ย แล้วใครที่แบบฝึกจนชำนาญนะมันก็จะแบบไหลแบบโอ้โหผิวจัดเลยนะคือผมก็ไม่ได้เก่งตัวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าสอนได้ไหมผมก็สอนได้นะปุ๊บเห็นไหมปุ๊บปุ๊บ3 1 3ตี3 2 3ตีเห็นไหมมันก็ reset ของมันเอง ง่ายๆนะครับผมเมื่อเราฝึกไอ้ตรงชุดแบบนี้จนเราชำนาญแล้วนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกแต่ละจุดแต่ละมุมของแบบนะครับ โอเคจุดต่อไปเนี่ยเราจะฝึกตรงนี้กัน ปุ๊บเปิด reset cooldown ปุ๊บแล้วก็ปิด
To prevail in this world, you need to puncture boundaries.
ผมจะ เห็นไหมเมื่อกี้เราฝึกทาง ทิศนี้นะครับผมต่อไปเนี่ยเราจะมาฝึกทางทิศนี้นะอ๋อก่อนที่จะไป step ต่อไปนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่า ultimate เนี่ย ถ้าเราต้องการอยากให้เราพุ่งขึ้นพุ่งลงเราต้องพุ่งมาทางนี้นะครับหรือว่าทางนี้ ปุ๊บเห็นไหมเราจะขึ้นบนและล่างนะครับผมเราจะขึ้นบนและล่างเห็นไหมเราจะขึ้นบนและก็ล่าง แต่ถ้าเราต้องการให้ เราเนี่ยไปซ้ายเงาเรากับล่างเราเนี่ยไปซ้ายและก็ขวานะครับเราต้องพุ่งไปด้านบน ปุ๊บเห็นไหม มันจะไปซ้ายและขวา ปุ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ หลักการเดียวกันเลยทั้งแมปเหมือนกันหมดนะครับถ้าศัตรูอยู่ตรงนี้เราต้องการที่จะ พุ่งขึ้นบนและก็ล่างนะครับแล้วก็ไปทางชี้ตรงไปเลยปุ๊บ skill 1ครับผม3ตี3 1 3ตี3 2 3ตี3 1 3ตีเห็นไหม มันก็ได้เรื่อยๆของมันอ่ะปุ๊บเห็นไหมมันก็ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวของ combo 3 1 3ตี3 1 3 2 3ตีนะครับผมอ่ะ ปึ๊บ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 เห็นไหมจะเป็นแบบนี้แล้วก็ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่า ultimate มันจะหมด เห็นไหมปุ๊บปุ๊บรีก็เราก็ใส่ใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราได้จุดนี้ไปจุดอื่นครับผมไปฝึกทุกจุดผมบอกเลยใครที่เล่นเป็นแล้ว ไม่ไปฝึกแต่ละจุดนะพอคุณไปลงแมตช์จริงนะครับมันจะแดกนะมันจะจำ skill ไม่ได้นะถ้าคุณดักพุ่มนี้ใช่ไหมแล้วก็ เราต้องการขึ้นบนหรือว่าเราต้องการไปซ้ายล่างแล้วก็ชี้ไปทางนี้ เนี่ยแต่ว่าหลักของมันจริงมันต้องทิ่มอย่างเงี้ยปุ๊บหนึ่งปุ๊บเห็นไหม ระหว่างที่เราวีแล้วก็กดเห็นไหมมันจะลืมขนาดผมยังลืมเลยดูดิแล้วถ้าคุณที่เป็นมือใหม่จะไม่ลืมหรอ ดูดิเห็นไหม พอเราต่อ combo ผิด skill มันไม่ติด cooldown นะเพราะงั้นเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกแต่ละจุดเลย เอาหุ่นไปวางแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 นี่เห็นไหมพอ combo มันหลุดมันก็ติด cooldown นี่ ประมาณนี้นะครับฝึกทุกจุดเลยนะจุดไหนที่คุณคิดว่าแบบไอ้ตรงนี้ผมเข้าไม่เป็นวะเอาหุ่นมาตั้งเอาหุ่นมาตั้งเลย อุ้ยปุ๊บอ่ะหุ่นตั้งตรงนี้ ทิมเลยปุ๊บปุ๊บนี่ปุ๊บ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 นี่ปุ๊บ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  นี่เห็นไหมปุ๊บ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  ปุ๊บนี่ เราได้ตรงนี้เสร็จละไปทั้งแมปอะจุดไหนที่เราไม่ชินมาให้หมดนี่พุ่มนี้เวลาโดนแก๊งดักพุ่มนะครับ หรือว่าโดนแก๊งพุ่มนะพุ่มนี้ ตรงนี้นะครับผมก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมปุ๊บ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  ตีปุ๊บปุ๊บไหลไปเรื่อยๆนี่ปุ๊บปุ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฝึกเนาะก็ให้เราฝึกทั่ว map ไปเลยนะครับบอกเลยว่ามันสร้างความเสียหายแรงมากๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ไอโคงกระพันของไอหลามนะแล้วเราก็ลองยัด damage ใส่ดูนะครับตอนนี้ไอหลามมันออกเป็นตัวของเซตเกาะหมดเลยนะเราเป็นเซต full damage นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ปุ๊บปุ๊บ3ตี3 1 3ตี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 ไปเรื่อยครับผมเห็นไหมมันก็ตาย คือถ้าฝึกจนชำนาญแล้วมันติดนะครับผมเห็นไหมปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ประมาณนี้เห็นไหมถ้าศัตรูเคลื่อนไหวแล้วก็เก็บ kill ถ้าจนบางคนอ่ะมันเล่นจนนิ้วแบบมันชินแล้วนะครับมันก็สามารถเก็บลำได้แบบชิวๆเลยนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึกตัวของ Jing นะใครที่ยังไม่ชำนาญนะครับผมก็แนะนำให้ไปต่อ combo กันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง combo ไว้ให้นะครับถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมให้กำลังใจผมในการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วตัวละครที่ตัวต่อไปที่คุณไม่รู้เนี่ยที่เป็นตัวของลูน่าผมจะมาสอนให้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ